เดี๋ยวเราจะมา ปวดหัว ในวันฮาโลวีน มา เดี๋ยวเริ่มเลย วันนี้ มากันในธีม ปวดหัว แต่ไม่ใช่เพราะผี <laughs> เชี่ย เปิดฉากมาแบบ อะไรอะ อักษรรูน Elemental Spell Rain เดี๋ยวได้ใช้ อันนี้ เดี๋ยวได้ใช้เก็บไว้ก่อน เชื่อแล้วบรรยากาศโคตรแบบ โคตรไม่ดี เราแค่ต้องออกจากตรงนี้ใช่ไหม ไม่แล้วหมอกอ่ะคือหมอกมันทำ <laughs> มึงทำหมอกมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูมองไม่เห็น เอามีอะไรบ้างวะเนี่ยแจ็คโอเลนเทน มีอะไรปะ รูปกระดูก เดี๋ยวได้ใช้ ดูทรงแล้วเดี๋ยวได้ใช้ แต่ได้ใช้ทำอะไรนิด รูปค้างคาว อันนี้มีอะไรปะ ไม่มี วางไว้ที่เดิม อันนี้ถังขยะ อันนี้ฟักทองไม่มีอะไรโอเคคำใบ้เลยดีกว่า บอกว่าตรงนี้ คือสิ่งที่เราจะต้อง อ๋อ เชี่ย ฮัดาบะคาดาบะ พี่พี่พี่ Magic Wand item ชิ้นนี้เป็นกุญแจเอาไว้ไขสักอย่างหนึ่ง ไขอะไรอะ ฮัดาบะคาดาบะ อันนี้มีอะไรปะ รูปหมวกแม่มด รูปพระจันทร์ โอ้ยเอ้ยหมอกเยอะไป มองไม่เห็น เอ้ยอะไรเมื่อกี้เนี่ย ขนนกเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวได้ใช้ อะไรอะตะเกียง อ่านี่ไง ต้องจุดไฟเหรอ อ่า แค่นี้ ไรประโยชน์มาก เชียร์ขอบใจ แล้วทีนี้อะไรต่อ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ยเหี้ยบอล <laughs> มองไม่เห็น <coughs> เดี๋ยวนะ มันน่าจะเกี่ยวกับอะไรสักอย่างเลย Full Moon Rain Stop Rain Young Moon อ๋อ เราต้องหาคาถาเคลียร์หมอก แต่ถ้าเราจะเอาพระจันทร์เต็มดวง อ๋อ มันแค่กลับหัวกลับหาง เพราะอันนี้คือพระจันทร์เต็มดวงใช่ปะ ถ้าเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว จะกลับหัวแล้วถ้าเราจะเอาอันนี้ เราก็ต้อง แป๊บนะ เราต้อง ไอ้เชี่ย นี่ไง แล้วหมอก็ออก เคลียร์ นะ เป็นไง เชี่ยโคตรฉลาด เชี่ยฉลาดจัดอะ มีอะไรปะ ไม่มี อันนี้อะไรอะ Strange unexplainable sighting at the cemetery. Last Tuesday around midnight, a group of teenagers was spooked by ghostly figure lurking around the cemetery. The teens were up to mischief themselves when they heard a loud noise coming from one of the tomb. ไอ้เชี่ยตัวแม่งเล็กจัด Live for the candy, die for the candy. ไพ่ เรามีอะไรมั่ง ขวดยา ค้างคาว ขนนก แล้วก็ไพ่ มันใช้ทำอะไรได้ ไม้กวาด อ้าว ใจเย็นยังไม่ได้ทิ้ง อันนี้เสร็จสิ้นไปแล้ว อันนี้ The length of her life was foretold by an elder with many skinny hands standing lonely on a hill. The length ความยาว ของชีวิตของเธอ มันคืออันนี้ปะวะ เฮ้ย มันเกี่ยวกับอันนี้ปะ Length standing lonely on a hill ยืนอย่างโดดเดี่ยว บน อ๋อ สามแปด อะไรอะ สามแปดอะไรสักอย่างอะ มันมีสาม มีแปด ใช่ปะ สามแปดหนึ่งเหรอ อะไรอ่ะ มันมีอะไรก่อนสามเหรอวะ ก็มันก็หมายถึงต้นไม้ต้นนั้น The length of her life was foretold by an elder with many skinny hands standing lonely on a hill. ก็ไอ้ต้นนี้แหละเออคือมันคือไอ้ต้นนี้แหละ แล้วมันมีแน่ๆอ่ะสามกับแปด แต่สามแปดอะไรอ่ะ The length ความยาวเหรอ หรือว่าแปดจะมาก่อนสามเหรอ เพราะแปดอยู่สูงกว่า แปดสามอะไรอะถ้างั้น มันมีอะไรอีกอะมันมีอะไรอีกวะไอ้เชี่ยคำใบ้เหอะ กูรู้แล้ว <laughs> สามแปด กูรู้แล้ว อ๋อให้เอามาบวกกัน เจ็ดหกหนึ่งบวกสามแปดเท่าไหร่วะ อันนี้เก้า แปดบวกหกสิบสี่ แปดสี่เก้า กูบวกเลขผิดเหรอ สามแปดบวกเจ็ดหกหนึ่ง แปดบวกหก สิบสี่อะ มันอ๋อ มัน เฮียก็ใช่นี่ อ้อ อ้อ ใช่ ไอ้เชี่ยมันไม่ได้บวกด้วยแปดอันเนี้ยบวกด้วยสาม ขอโทษโง่เอง เจ็ดเก้าเก้า อุ้ยเชี่ย ใครอะ ผียากเหรอ ใครอะ ให้กูทำอะไรอะ จับเข้าตะเกียงอ้าวเชี่ยพังไปแล้ว ฮะ ว่าไงอะ ฮาดาบะคาดาบะ ให้ทำอะไรอ่ะ ได้อย่างนี้แล้วไงต่อ Since birth he was angry later life made him sad in the end he learned to be happy โอเคอันนี้ฟักทองแน่ เพราะฉะนั้นโกรธก่อน ข้างหลังโกรธคือกระดูก แล้วแม่งคือตัวเลข โกรธเศร้าสุข กระดูก หมวก พระจันทร์ เหี้ยอะไรเนี่ย แล้วแล้วกูได้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย คืออะไรวะ อ่ะเอาดอกไม้วางหน้าศพ คืออะไรวะ แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว อ๋อ ข้างในมีกระดูก อันนี้หมวก อันนี้พระจันทร์ หรือที่จริงแล้วมันคือลูกอม สอง หมวกมีเลขสองอยู่ แล้วก็กระดูกมีสามชิ้น มีเก้า ถ้างั้น เก้า มาก่อนเนาะ ห้า Since birth he was angry ใช่โกรธมาก่อน ขอตัวช่วยเชี่ยปวดหัวจริง อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มันมาอันนี้ว่ะ ใช่ปะมาอันนี้ Life for the candy die for the candy อยู่เพื่อลูกอม ตายเพื่อลูกอม อีหยังวะ อยู่เพื่อลูกอม ตายเพื่อลูกอม อ๋อ โอเค โอเค ต้องนับจำนวน อันแรก นับอันนี้มีหนึ่งอัน อันนี้จะเป็นหนึ่ง อันนี้ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อันนี้จะเป็นห้า อันนี้จะเป็นสอง อ้าว ไม่ใช่เหรอ ผิดตรงไหนอะ ผิดตรงไหนวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ใช่ไงหก อันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า ก็ อ๋อมันละลายไปหนึ่งอัน นี่ต้องเป็นหก เออ อันนี้ผีใครเนี่ย ไอ้เหี้ย มึงญาติกันปะ น่าจะน่าจะรู้จักกันแหละ แต่ไอ้อันเนี้ย โอ้ย ไอ้อันเนี้ยไม่ต้องพินแล้วอันนี้เราไม่ได้ใช้แล้วด้วยซ้ำ ปะ ไม่รู้เก็บไว้ก่อน กระดูกที่มีเลขเก้า หมวกมีเลขสอง กระดูกมีเลขเก้า ทีนี้ดูหมวกหมวกเป็นสอง แล้วก็ ดู พระจันทร์ โอเค เก็ตละ เก็ตละเก็ตละ เราต้องทำให้พระจันทร์เต็มดวง ฟูมูล ฟูมูลนะ เฮียเมาไตหาอะไรทีนี้ ปึ๊บ แปดสี่ โอเค เป็นไง สมองแบบสมองโตจัดอะตอนเนี้ย Tangle fly that couldn't escape foretold the year of his death อันเนี้ยมันบอกว่าแมลงวันที่ติดอยู่ในใยแมงมุม บอกปีที่ ตาย เจ็ด มีหนึ่งตัว เจ็ดห้าหกเหรอ เจ็ด ห้า หก อ๋อเจ็ดหกห้า ไอ้เชี่ยเอาแล้วไอ้สัตว์ มาแล้วของจริง ไออันเนี้ยเอาออกไป อันเนี้ย Four unnamed lie beneath the ground. Their demise holds the key to escaping forever being bound. The one that lived the longest life. The one that left first. อันนี้จะต้องเป็นคนที่อยู่นานที่สุด เชื่อแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย ใครตายก่อนดีกว่า ใครตายก่อน เจ็ดหกหนึ่ง ถึงเจ็ดเก้าเก้า โอเค ต้องหาก่อนว่าใครตายก่อน หรือว่าใครอยู่นานสุด ณ ตอนนี้ แป๊บนึงนะ ต้องกดเครื่องคิดเลข แปดเก้าสอง ถึงเก้าแปดสี่ อ่ะ เก้าแปดสี่ลบ แปดเก้าสอง ไอ้นี่อยู่มาเก้าสิบสองปี เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมี quest ที่บอกว่าอะไรนะ เอ่อ อ้าว เชี่ย แป๊บนึง โอเค โอเค ใครตายก่อน ใช่ ใครตายก่อน The one that left first คนที่ตายก่อน ใครตายก่อน ดูปีที่ตาย ไอ้นี่เจ็ดหกห้า ไอ้นี่ตายก่อน ไอ้หมวกตายก่อน ไอ้เชี่ยนี่คือกูเรียกคนตายเงี้ยเหรอ คนนี้ตายก่อน แล้วก็ อันเนี้ยไอ้สองอันนี้คืออะไร มันคืออะไร อ๋อ มันคือรูปมุมมองด้านบน โอเค อ่ะ ถ้างั้นเราหันตามเขื่อนนี้ อันนี้จะต้องไปอยู่ตรงนี้ ดอกไม้ทัดหู ใส่แว่นด้วย อ่ะ เอาแว่นไป ถ้างั้นอันนี้จะเป็นคนที่อยู่ตรงประตูทางออกพอดี ก็คืออันนี้ อันนี้ หมวกปะนางติดโบปะวะ ไม่มีแต่มีต้มหู มีต้มหู โอเค งั้นไอ้นี่ก็ใช่ปะมันต้องอย่างนี้ปะมึงเล่นมึงให้กูเล่นซูโดกุปะเนี่ย คือมันจะต้องไม่ซ้ำกันใช่ไหมอ๋อโอเคเก็ตอันนี้เขาไม่ได้ใส่หมวกเนาะไม่ได้ใส่หมวกเขาคือผู้หญิงท่านนี้อันนี้ตุ้มหูใส่หมวกใบนี้ใช่ปะใช่แหละเขาก็คือคนนี้ใช่ปะแล้วเขาใส่เนคไทเขาใส่เนคไทโอเคกุญแจแล้วก็เสร็จแล้วเหรอจบแล้วถามจริงกูตั้งใจจัดฮาโลวีนกูไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วย จบครับท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือ Graveyard